Okay. สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับกิ๊กกันอีกแล้ว Thank you for new subscribers and the OG for watching my video. It means so much to me. Don't forget to click like and subscribe to my YouTube channel so then we will see each other face again. 93% ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ หากเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งได้พบเจอกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจช่อง YouTube Channel Saravkx ช่องนี้ด้วยนะคะช่วยให้ช่องของเราเติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะมาทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ปีใหม่ผ่านไปแล้วประมาณเกือบ 2 เดือน New Year Resolution ของแต่ละคนเป็นไงบ้างคะ ช่องของเรานะคะ เกี่ยวกับ intentional living การพัฒนาตนเอง self development femininity การเป็น soft girl embrace your feminine power come back to your feminine energy again ต่อให้เรามีความเป็น feminine energy มีความเป็นผู้หญิงพลังหญิงมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยปละละเลย หรือว่าปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปโดยที่ไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ตั้งเป้าหมาย หรือไม่ทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำได้ ไม่ใช่ค่ะ เราตั้งเป้าหมายและเราลงมือทำตามเพจของตัวเอง การเป็น feminine ก็สามารถวางแผนและทำให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ วันนี้เราจะมาแชร์ทริคที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบรรลุเป้าหมาย แบบสาว feminine แบบสาวที่มีพลังผู้หญิง พลังที่อ่อนหวาน พลังแรงดึงดูด และเราก็สามารถทำดำเนินไปตามที่เราต้องการที่จะเป็นได้เนาะไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เรามีทริคดีๆนะคะ จะมาแชร์เกี่ยวกับการทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยบรรลุได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะตั้งเป้าหมายใหญ่โตขนาดไหนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้เป้าหมายประจำปีของเราเนี่ยมันไม่สำเร็จเลยสักปี ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีต่อกี่ปีเนาะ มันเริ่มต้นจากการที่เรามี annual goals หรือว่าเป้าหมายประจำปีเนี่ยจะมีระยะเวลาที่ยาวนานจนเกินไป นั่นก็คือ 12 เดือนนะ มันทำให้เราเนี่ยไม่เกิดความรู้สึกว่ามันเร่งด่วนกระทันหันหรือฉุกเฉินว่า urgent the urgent urge of having to do it right now because it's not meeting the deadline yet มันยังไม่ถึง 12 เดือน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออเราค่อยทำตอนสิ้นเดือนก็ได้อะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ ให้การกระทำของเราเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องเนาะ เป้าหมายจะบรรลุได้มันจะเกิดจากการที่เราลงมือทำทีละเล็กทีละน้อยค่ะ ไม่ใช่ว่าทำตุ้มเดียวทีเดียวแล้วเราก็จะสำเร็จได้เลย ดังนั้น ลืม New Year Resolution ไปให้หมดว่าต้นปีเราตั้งอะไรเอาไว้ เรามาเริ่มตั้งใหม่ในวันนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ หยิบสมุดและปากกาขึ้นมา หรือว่ากระดาษอะไรก็ได้ หยิบขึ้นมาค่ะ แล้วเขียน goals ของเราเป้าหมายของเราที่เราอยากจะทำให้บรรลุในปีนี้ว่าเราต้องการจะทำอะไร หัวข้อด้านไหนบ้างที่เราอยากให้บรรลุ ไม่ว่าจะเป็นด้าน physical นะคะ ร่างกาย mental จิตใจ financial การเงิน relationship สถานภาพความสัมพันธ์กับคนรอบตัว หรือใด ๆ อื่น ๆ ต่างๆนะคะ เพื่อนๆลองแบ่งออกมาเป็นหัวข้อหัวข้อเนาะแล้วเขียนไปพร้อม ๆ กันเลยกับเรานะคะ หรือไม่เพื่อนๆก็เขียนหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาแชร์วิธีการที่จะทำให้เราสามารถตั้งเป้าหมาย แล้วก็เป้าหมายของเราบรรลุได้ดียิ่งขึ้น อย่างแรกเลยนะคะ ย่นระยะเวลาในการตั้งเป้าหมายของเราค่ะ Timeline เนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงพอดีพอดีนะคะ คือไม่สั้นจนเกินไปและไม่ยาวจนเกินไปนะ short enough but not too long การตั้งเป้าหมาย 3 เดือน หรือแบ่งออกเป็น 4 quarters ด้วยกันนะ 3 เดือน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 แบบนี้นะ 4 quarters ก็คือตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม เมษายนจนถึงมิถุนายน กรกฎาคมจนถึงกันยายน ตุลาคมถึงธันวาคม แบ่งออกเป็น 4 quarters แบบนี้แผนประจำทุกๆ 3 เดือนแบบนี้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถลงมือทำและมีการ track เป้าหมายของตัวเองได้ในทุกๆ 3 เดือนแบบนี้ การมีแผนประจำปีเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเรามีทิศทางควรที่จะไปทิศทางไหนเนาะ แต่การมีแผนประจำทุกๆ 3 เดือนแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้นะคะว่าเราเนี่ยมีแผนที่แล้วก็มีเข็มทิศว่าเราจะต้องดำเนินไปในเส้นทางนี้แบบนี้ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เราจะไปถึงจุดมุ่งหมายได้ มันก็จะลงลึก specific มากขึ้นนะคะทำให้เราเนี่ยมองเห็นเป้าหมายของเราชัดเจนขึ้น ต่อไปนะคะ ตั้งเป้าหมายแบบเป็น action based ค่ะ โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ เราก็จะตั้งเป้าหมายจากการที่เราอยากจะเห็นผลลัพธ์ถูกไหมยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ 5 กิโลกรัม เราก็อยากจะเห็นผลทันตาเห็นถูกไหมเราอยากจะเห็นว่าร่างกายลีนผอมเพรียว มีทรวดทรง มีอก มีเอว มีเอยอะไรใด ๆ แต่เราไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าเราจะลงมือยังไง ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าหมายแบบ action based plan นะคะ ก็คือเราเนี่ยมองมาที่ว่าเราจะดำเนินไปยังไงล่ะ เราจะกระทำอย่างไรถึงจะทำให้เราเดินไปสู่เป้าหมายของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น เราตั้งใจว่าเราจะออกกำลังกาย 15 ครั้งต่อเดือนอะไรแบบเนี้ย เราจะออกกำลังกาย 15 ครั้งต่อเดือน ทำยังไงล่ะ สัปดาห์ละกี่ครั้ง สัปดาห์ละ 3-4 ครั้งอะไรแบบนี้ นับรวมกันให้ได้ 15 ครั้งต่อเดือน ครั้งละ 1 ชั่วโมง คือตั้งเซตออกมาเลย แล้วสุดท้ายเราก็จะได้การออกกำลังกาย 180 ครั้งต่อปี ซึ่งการออกกำลังกายที่รวมขนาดนั้นอะบวกกับการทานอาหารที่มีประโยชน์ทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างแน่นอนอะไรแบบนี้ ตั้งเป้าหมายที่เป็น action based plan คือเห็นว่าเราจะลงมือทำยังไง ให้ได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ สุดท้ายนะคะ You've become what you measure อย่างที่เราบอกไป เมื่อเราลงมือทำทุกๆ 3 เดือน ทุกๆ 3 เดือนแล้ว มันก็ทำให้ง่ายขึ้นต่อการ tracking ค่ะ หรือว่าประเมินผลของตัวเองเนาะว่าเราสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหนในทุกๆ 3 เดือน ทุกๆ 3 เดือน 1 ปีเป็นเวลา 4 ครั้งด้วยกันที่เราจะทำการประเมินผลของตัวเองนะคะ เราได้รับการ audit อะไรต่างๆ มากมายในที่ทำงานในที่ทุกที่ที่ไปตามกฎตามระเบียบอะไรต่างๆ แต่เราไม่เคย audit ตัวเองเลย ไม่เคย measure your progress หรือว่าตรวจสอบหรือประเมินผลการกระทำหรือว่าเป้าหมายของตัวเองว่าบรรลุไปขนาดไหนแล้ว ดังนั้นการแบ่งออกเป็นทุกๆ 3 เดือนก็จะทำให้เราประเมินตัวเองได้มากขึ้น อย่าลืม keep track of your progress in your book or in your journal or whatever that you can, or on your notes app. That's easier for every day today if you prefer that way. สำหรับเรานะคะเราก็ชอบที่จะจดในสมุดบันทึกของเราใน journal ของเรา commonplace journal ของเรานี้นะคะ เป็นการ reflect ตัวเองด้วยนะคะ ทุกๆอย่างที่เรามีการประเมินเนี่ยเราก็จะเห็นผลของตัวเองนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเราเนี่ยทำบรรลุผลไปได้ในทุกๆ 3 เดือนเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหน บางที 3 เดือนแรกเราจะทำได้ 15 ครั้ง ต่อไป 3 เดือนถัดไปเราอาจจะทำได้ 10 ครั้งก็ได้อะเรามาดูว่าแล้วทำไมล่ะเราถึงทำได้ 10 ครั้ง มีอะไรที่เราสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงแก้ไขได้บ้าง เราก็จะได้ปรับปรุงใน 3 เดือนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย keep up with the progress หรือว่าสามารถมองเห็นว่าเป้าหมายของเรามันถูกบรรลุไปแล้วขนาดไหน มีเส้นทางหรือว่าระยะทางที่เราจะต้องเดินไปอีกเนี่ย มันจะต้องไปอีกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า the goal without a plan is just a wish. เป้าหมายที่ไม่มีการวางแผน มันก็เป็นแค่ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น แล้วสุดท้ายเราก็จะไม่บรรลุผลอะไรเลยเนาะ ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอในวันนี้ Thank you guys so much for watching. See you guys in my next video. Bye.